วันนี้พอดีอยู่ดีๆก็นั่งไถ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 ไปไถมามาเจอคลิปนี้ เหมือนกับว่า ตอนแรกก็ตกใจว่าทำไมมียอดดูแบบว่าแค่สองหมื่นแต่ว่าคนคอมเมนต์แบบสามร้อยกว่าคอมเมนต์อ้ามาดูชื่อ เข้าใจเลย เขาบอกว่านี่คือความล้มเหลวของโรงแรมนี้ในกรุงเทพมหานคร ฉันไม่แนะนำเลย ราคาตั้ง ยี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อคืนเลยนะ มาดูเถอะ นี่คือโรงแรมที่ฉันกำลังพูดถึงเขาบอกว่าฮัลโหลทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ในกรุงเทพนะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี ตอนนี้ฉันอยู่ในกรุงเทพมหานคร ขอบอกเลยว่าฉันไม่ได้จองโรงแรมนี้ผ่านทาง Airbnb นะ เพราะว่าฉันใช้ Agoda แล้วก็ฉันต้องการจะให้พวกคุณเห็นว่าสถานที่เนี้ยคือใช้คำว่าขยะแขยงขนาดไหน คือตอนแรกเห็นสภาพแล้วก็รู้สึกว่าโรงแรมนี้ก็ปกติดีไม่เห็นจะมีอะไรเลย แต่ว่าใช้คำว่าขยะแขยงทั้งๆที่หล่อนจ่ายเงินไป ยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเหรอ คือคนนี้นะจ๊ะ เป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน บอกว่าหลังจากที่เดินเข้าไปเนี่ย ก็มีล็อบบี้แบบนี้นะ มีมุมกาแฟแล้วก็อาหารเช้า ซึ่งก็มีบริการ แต่ว่าหลังจากเดินเข้าไปผ่านจากตรงนี้นะ คุณจะรู้สึกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงๆ เราก็ตั้งใจดูนะว่าคืออะไร บอกว่าอะมาดูด้านในเถอะคือตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะจองผ่าน Airbnb แต่ว่าทำไมรู้มา คือตัวเลือกที่มีให้เลือกเนี่ยน้อยเหลือเกิน ฉันก็เลยต้องมาเลือกผ่านแอป Agoda ไง เนี่ยพอเดินเข้ามาดูสิ เธอดูสภาพสิ เนี่ยนะ ในประเทศไทย เธอดูกำแพงสิ ที่ผนังกำแพงอะเป็นแบบนี้หรอ โอ้ คือฉันดูแล้วแบบว่า ขอบอกเลยนะ นี่ขนาดฉันจองโรงแรมด้วยแอปพลิเคชันที่เป็นที่นิยมอย่างมากนะ แอป Agoda แต่ดูสิ โรงแรมไม่เห็นจะมีคุณภาพเลย ชื่อของสถานที่นี้ก็เหมือนกัน ฉันคิดว่ามาตรฐานที่เนี่ยค่อนข้างจะไม่โอเคเลยนะ ฉันรู้สึกว่าคุณภาพอะก็ไม่โอเคเลยอะคือต่ำกว่ามาตรฐานมากๆเลย แล้วก็อะลองขึ้นบันไดมานะ เนี่ยคุณดูสิ เนี่ยนะ ราคา ยี่สิบสาม เหรียญ ฉันรู้สึกว่าราคาแบบเนี้ยคือแพงมากเกินไปอะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ที่อยู่ข้างๆประเทศไทยอะเธอคิดดูนะ ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกว่าอพาร์ตเมนต์เนี้ยเป็นที่พักที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยพักเลย แล้วก็ดูสิ นี่คือด้านใน ดูกำแพงสิ เป็นแบบเนี้ย คือแคบมากเลยนะ แล้วก็กำแพงเนี้ยเหมือนกับว่ามีคราบน้ำอะไรสักอย่าง ฉันรู้สึกว่า คือเหมือนแบบจะมาทาสีทับก็แค่นั้นเองอะทาสีทับอันเดิมอะแล้วดูประตูสิ โอ้ คือแบบว่า แล้วดูที่พื้นสิ ฉันรู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะ กับราคาเนี้ย ดูดิ ฉันพักที่พักเนี้ยในราคาแบบไม่แพงขนาดเนี้ย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ฉันเพิ่งไปเขมรมา ฉันรู้สึกว่าดีกว่าเมืองไทยอีก ดีกว่าตั้งเป็นพันเท่า เธอดูสิ แล้วก็นี่คือห้องน้ำ แบบนี้เลยนะ ฉันไม่รู้สินะ นี่คือในความคิดเห็นของฉัน แล้วก็ดูสิ คือจริงๆเนี่ย พอเปิดม่านควรจะมีวิวถนนหรือปะ แต่เนี่ยคือวิวก็แบบว่า ไม่ได้เป็นวิวถนน เห็นแค่ด้านข้างของอาคาร ไม่ใช่วิวถนนเลย คือฉันแค่อยากจะให้พวกคุณดูนะ ฉันรู้สึกว่า อืม เนี่ยคือห้องที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเข้าพักเลย แล้วก็ในความรู้สึกของฉัน ฉันรู้สึกสกปรก เป็นห้องที่น่ารังเกียจที่สุด และคิดดูสิ ฉันจองไปละ ฉันต้องใช้เวลานอนอยู่ที่นี่ตั้งสามคืนแน่ คือฉันขี้เกียจอะ ฉันไม่อยากจะย้าย แต่แบบไม่รู้สิ ฉันเริ่มจะไม่แน่ใจละ ว่าในห้องเนี้ย คือแบบว่ามีน้ำเข้ามาเยอะหรือเปล่า มีเชื้อราหรือเปล่า โอ๊ย แต่ยังไงก็เหอะ คือจองไปละ โอ้ ยังไงคุณลองดูแล้วกันนะ ว่าถ้าเกิดเป็นพวกคุณนะเจอห้องพักแบบเนี้ย คุณจะอยู่ต่อไหมหรือว่าคุณจะย้ายไปพักที่อื่นดี ดูสิเนี่ย ยี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อคืนเชียวนะ ฉันไม่แนะนำเลย อย่าจองผ่าน Agoda นะ แต่ยังว่าแหละ ในบางพื้นที่ฉันอยากจะมาพัก คือไม่มีตัวเลือกไง ก็โอเคอะยังไงก็ต้องพักที่นี่แหละเนาะ โอ้ย ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วนะ ใครมีความคิดเห็นมากับฉันบ้าง ช่วยมาเขียนในคอมเมนต์หน่อยเถอะ โอ้โห พอจบการรีวิวของคุณพี่เขาแล้ว เข้ามาดูในคอมเมนต์กันเถอะเพื่อนๆ คือแบบว่าคนเนี้ยอะเราไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นเนอะเรามาดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าคุณพี่คนนี้เนี่ยนะ ที่เป็นชาวสหรัฐอเมริกามาจากประเทศยุโรป Association High Society แล้วก็เพิ่งไปเขมรมา หลังจากนั้นข้ามมาฝั่งไทยมาดูคอมเมนต์กันนะจ๊ะ คนแรก เอส วี เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ ก่อนที่เธอจะจองอะทำไมเธอไม่ไปอ่านรีวิวล่ะตลกดีเนาะแทนที่ก่อนที่เธอจะทำการ booking โรงแรมหรือว่าที่พักเนี่ยถ้าคุณจะอ่านรีวิวก่อนนะ ซึ่งคนนี้มาตอบด้วยนะบอกว่าเออก็เป็นความคิดเห็นที่ดีนะ แต่ฉันขอบอกเลยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเขียนคอมเมนต์แย่ๆในรีวิวตามโรงแรมเนี่ยฉันกลัวไงเพราะว่าบางทีอ่ะอาจจะแบบว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะ เพราะว่าไปแบบว่าเปิดเผยทัศนคติที่ไม่ดีอ่ะโดยเฉพาะแบบทัศนคติแย่ๆในเมืองไทย ฉันก็เลยไม่เชื่อคอมเมนต์บีบ๊อบบอกว่าฮะที่เธอพูดนั่นจริงเหรอ คนนี้ก็มาตอบนะ บอกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยแหละเป็นเรื่องจริง เอส วี บอกว่าไม่เกี่ยวเลยรีวิวเนี่ยเขาพูดถึงห้องหรือว่าโรงแรมว่าดีแค่ไหนและฉันขอบอกเลยนะว่าความคิดของคุณเนี่ยผิดเลยแหละคุณไปเอาความคิดแบบนั้นมาจากไหนเจซีบอกว่าอ้าวเธอไม่รู้หรอว่าถ้าเกิดจะมาพักในแถวแถวสุขุมวิทเนี่ยคุณควรจะดู rate ราคาที่สูงกว่า สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อคืนนะฉันรู้สึกว่าน่าจะดีกว่าแล้วก็มีบรรยากาศที่คุ้นเคยกับชาวตะวันตกมากกว่าโทนี่บอกว่าฉันขอบอกนะเคล็ดลับการเลือกที่พักอย่างมืออาชีพเนี่ยอย่าไปจ่ายสิแค่ยี่สิบสามเหรียญต่อคืนเนี่ยนะคุณจะไปคาดหวังที่พักสุดหรูที่อยู่ใจกลางกรุงเทพเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะเรียนรู้นะว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่พักที่สะดวกสบายคุณต้องจ่ายอย่างน้อยสองเท่าของยี่สิบสามเหรียญจ้ะนั่นแหละถึงจะเป็นมาตรฐานจอนนี่บอกว่าฉันจะบอกให้นะฉันเดินทางไปพักที่กรุงเทพแล้วสี่ครั้งขอบอกเลยว่าแถวสุขุมวิทคุณควรจะเลือกราคาเฉลี่ยอย่างน้อยเลยนะถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ สองพันห้าร้อยถึงสี่พัน บาทสำหรับที่พักหรูๆส่วนเจอรี่ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าการพักในช่วงระยะเวลาสั้นๆฉันก็จองผ่าน Agoda นะไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยฉันขอแนะนำเลยนะว่าระดับราคาที่คุณเลือกพักเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนั้นธรรมดาและฉันขอแนะนำเลยว่าให้เธอเนี่ยดูรีวิวก่อนที่จะตัดสินใจจองแอนนาบอกว่าก็เธอเลือกเองไงราคาขนาดนี้ฉันถามจริงๆเธอคาดหวังอะไรหรอบางคนก็บอกว่าแหมแล้วมาตรฐานที่เธอคาดหวังเอาไว้กับราคาขนาดเนี้ยคือยังไงหรอครีเอเตอร์ก็มาตอบนะบอกว่าคาดหวังว่าในเมืองไทยเนี่ยราคาไม่น่าจะแพงไงก็เลยแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์ มอฟฟี่บอกว่าอ้าวราคานั้นก็ดีแล้วนะฉันไม่เห็นว่าห้องจะมีปัญหาอะไรเลยอยากจะถามจริงๆเธอว่าราคาที่เธอจ่ายขนาดนั้นน่ะเธอคาดหวังอะไรหรอแม็กซ์บอกว่ากรวกเอ้ยห้องพักขนาดนั้นนะก็ดีขนาดไหนแล้วกับราคาที่จ่ายไปเคนบอกว่าอยากพักที่พักดีๆเธอก็ไป search สิแล้วก็เลือกพักโรงแรมสี่ดาวหรือห้าดาวมันขึ้นอยู่กับที่เธอเลือกแล้วก็ที่เธอจ่ายไปอะจ้ะนิโคลัสบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่พัทยาแต่ขอบอกเลยฉันมาพักที่โรงแรมห้าดาวนั่นแหละคือแบบดีมากๆเลยนะฉันรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ย perfect room service ที่นี่ดีมากๆเลยและมีต่างชาติอีกคนหนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าซีขออ่านคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะเพราะว่ามันมากเขาบอกว่าอ่ะเพียงเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ยากจนและคุณไม่สามารถจ่ายเงินพักโรงแรมเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษที่พักราคา ยี่สิบสาม เหรียญต่อคืนว่าไม่ได้มาตรฐานอยากจะได้โรงแรมห้าดาวแต่ว่าจ่ายเงินแค่ยี่สิบสามเหรียญเนี่ยนะครีเอเตอร์ก็เลยมาตอบบอกว่าฉันเป็นคนเกษียณแล้วและฉันก็เดินทางท่องเที่ยวฉันเป็นคนสบายๆชิลๆไงแล้วก็ขอบอกนะว่าฉันน่ะเกษียณและเดินทางเที่ยวทั่วโลกแล้วก็ฉันมีบ้านถึงสามหลังในสามทวีปที่แตกต่างกันโดยซีก็มาตอบนะคะบอกว่าอ๋อ มีบ้านสามหลังแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านในสลัมอเมริกาใต้ในแอฟริกาแล้วก็ในเอเชียเนี่ยนะ ไม่นับนะว่ามีคู่ครองกี่คน ฉันขอบอกเลยนะ ว่าคำพูดของคุณเนี่ยแค่นั้นก็ชัดเจนอยู่ละ แล้วก็ขอบอกเลยที่พักโรงแรมราคา ยี่สิบสาม เหรียญต่อคืน นั่นแหละที่คุณได้รับอะถือว่าดีมากพอละ <laughs> ดูแล้วแบบว่าซึ่งจริงๆเนี่ยครีเอเตอร์คนนี้เขาจะพูดถึงประเด็นในส่วนของที่พักระหว่างแอปพลิเคชันมากกว่านะคะ เหมือนกับว่าโดยรวมๆเนี่ยเขาบอกว่าแอปพลิเคชันของ Agoda เนี่ยที่พักราคาแพงแต่ว่ามาตรฐานเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแอปพลิเคชัน Airbnb เนี่ยจะมีที่พักกับราคาที่ค่อนข้างจะดีกว่า เพียงแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันด้านเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวๆสุขุมวิทในประเทศไทยก็เพียงเท่านั้นเอง แล้วก็หลังจากนี้นะ ลองเข้าไปดูในช่องของคุณพี่เขาได้ เขาไปรีวิว เขาไปพักที่อื่นเลย เขาหนีไปหัวหินเลย แล้วก็รีวิวแบบดีดี <laughs> ใครสนใจไปดูต่อมันกันได้เลยค่ะ